สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้วิธีการออกแบบฐานข้อมูลด้วย MySQL Workbench นั่นเองนะครับผมก็วันนี้ฮะจะพามาออกแบบฐานข้อมูลที่เราจะใช้ในการเก็บหนังสือนั่นเองนะครับจะพาทุกคนมาดูว่าหลักการการออกแบบฐานข้อมูลเนี่ยเราสามารถทำได้ยังไงนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคครับทุกคนอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาติดตั้งโปรแกรมนะครับที่เราจะใช้ในการออกแบบฐานข้อมูลนะครับแล้วก็ตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์สำหรับฐานข้อมูลของเรานั่นเองนะครับก็ตรงนี้นะฮะผมแนะนำให้ทุกคนนะครับใช้เป็น MAMP นะครับสามารถใช้ได้ทั้ง Windows แล้วก็ Mac OS นะครับรวมไปถึง Linux ด้วยนะครับผมก็เข้ามาที่เว็บไซต์ mamp.info ได้เลยนะครับแล้วให้ทุกคนเนี่ยมากดตรง Free Download ได้เลยนะครับก็จะเห็นว่า support PHP 8 ด้วยนะครับนี่ฮะ MAMP and MAMP Pro your local web development solution นะครับโอเคนะครับก็ดาวน์โหลดแล้วติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับก็คือจะเป็น MySQL Workbench นั่นเองนะครับผมก็ให้ทุกคนมาดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยเปิด MAMP ขึ้นมานะครับ พอทุกคนเปิด MAMP ขึ้นมาเนี่ยนะครับตอนแรกของทุกคนเนี่ยนะครับมันจะเป็นstop อยู่นะฮะให้ทุกคนเนี่ย start ขึ้นมานะครับผมโอเคถ้าเกิดว่าใน Windows เนี่ยหน้าตามันอาจจะแตกต่างจากในMac OS นะครับก็ให้ทุกคนกดปุ่ม Start ปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับผมทีนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถมาที่เมนู Tools นะครับแล้วก็มาที่ เมนู PHP MyAdmin ได้นะครับผมนี่ก็จะเป็น ตัวจัดการฐานข้อมูลของเราได้แบบนี้นะครับก็จะเห็นว่าผมมีฐานข้อมูลของผมเนี่ยอยู่ตามนี้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับส่วนต่อไปก็คือให้ทุกคนเนี่ยเปิดโปรแกรมนะครับ MySQL Workbench ขึ้นมานะครับผม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งตอนที่ทุกคนเปิดมาครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะลบ connection ออกไปก่อนนะครับมันจะขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนั่นก็คือ มันไม่สามารถที่จะตรวจจับในส่วนของ MySQL Server ได้นะครับผมก็จะเห็นว่าจะขึ้นเป็นข้อความลักษณะแบบนี้นะครับให้ทุกคนกด Rescan Servers ได้นะครับกดคลิกไปครั้งหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่ามันจะทำการค้นหาเจอแล้วนะครับก็คือ found one servers นะครับก็กดโอเคไปนะฮะ ก็ตามนี้ครับตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการเชื่อมต่อ MySQL Workbench นะครับเข้ากับตัว เซิร์ฟเวอร์ของเราแล้วนะครับที่เราใช้ MAMP ในการจำลองเซิร์ฟเวอร์นะครับโอเคทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาสร้างนะครับการเชื่อมต่อใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับก็ให้ทุกคนนะฮะมาคลิกที่บวกตรงนี้เลยปุ๊บ แล้วก็มาใส่ชื่อ connection name นะครับ ผมก็จะใส่เป็น connection 1 แล้วกันนะครับผมโอเค ในส่วนของ hostname ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็ username เป็น root นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ทุกคนสามารถที่จะทดสอบการเชื่อมต่อก่อนได้นะครับ ก็คือกด test ตรงนี้ ก็จะเห็นว่าจะขึ้นว่า fail to connect to MySQL นะครับ นี่นะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะ ในส่วนของตัว port นะครับ เพราะว่า port ตรงเนี้ยนะครับ เราจะใช้เป็น 8889 นะครับ ก็ 8889 ลอง test connection ใหม่ดูปุ๊บ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่าเชื่อมต่อได้นะครับ ทีนี้เนี่ย password นะครับ ก็ถ้าใครใช้เป็น mem เนี่ย เราจะพิมพ์เหมือนกับ user เลยก็คือเป็น root นะครับ นี่ฮะ ลองกดโอเคไปนะ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าจะขึ้นมาว่า successfully made the MySQL connection นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ก็กดโอเคไป แล้วก็ให้ทุกคนกดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการสร้างการเชื่อมต่อตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ เนี่ย ทุกคนก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ย หลังจากทุกคนสร้างการเชื่อมต่อเสร็จนะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้ามาตรงนี้เลย ปุ๊บนะครับ พอคลิกเข้ามาจริงๆ มันก็เป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ โอเคนะฮะ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนนะครับมาที่ในส่วนของไฟล์นะครับ แล้วก็มาคลิกที่เมนู new model นะครับ คลิกมานะครับปุ๊บ เราก็จะเจอกับหน้าตานะครับ ลักษณะแบบนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับมากดบวกตรงนี้ได้เลยนะครับ add diagram นะครับ ดับเบิลคลิกไปนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าจอลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวที่เราจะใช้ในการสร้างนะครับ ER diagram ของเราได้นะครับ ก็คือออกแบบตารางต่างๆนะครับ ให้กับฐานข้อมูลของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือที่ผมจะพาทุกคนมาออกแบบฐานข้อมูลเนี่ย ก็จะเป็นฐานข้อมูลที่เราจะใช้ในการเก็บรายละเอียดของหนังสือนะครับ ก็ฐานข้อมูลของเราเนี่ยจะมีการเก็บหนังสือนะครับที่มีนักเขียนหรือว่า author แล้วก็มีข้อมูลของสำนักพิมพ์ด้วยนะครับประมาณนี้ก็จะมีตารางหลักๆเนี่ย3ตารางก็คือจะมี book นะฮะเอาไว้เก็บหนังสือ มีตาราง author ก็คือเป็นเอาไว้เก็บข้อมูลนักเขียน แล้วก็มีตาราง publisher ก็คือเป็นเก็บสำนักพิมพ์นะครับผมก็จะมีตามนี้นะครับที่เป็น entity หลักๆ 3 ตัวนะครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างนะครับตารางกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำในส่วนของเครื่องมือตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ตัวแรกนะครับตรงนี้ก็จะเป็น mouse pointer นะครับ ก็คือเราจะเอาไว้เลือก object ต่างๆ ได้นะครับ ต่อไปก็คือจะเป็น move model นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไว้ลากอะไรแบบนี้ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น eraser นะครับ เอาไว้ลบได้นะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ layer tool นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเครื่องมือที่เราเอาไว้ใช้พิมพ์ข้อความได้อะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถใส่ข้อความตัวใหม่ได้ นะครับผม เนี่ยประมาณนี้นะฮะ อ่ะ ตรงนี้ก็ถ้าเราจะลบเราก็ลบได้นะครับ เลือกเครื่องมือยางลบนะฮะ จากนั้นนะครับส่วนต่อไปก็คือจะเป็นเครื่องมือ image นะครับ ที่เราสามารถเอาไว้ใส่แบบรูปภาพอะไรแบบนี้ได้นะครับผม ต่อไปก็คือจะเป็นเครื่องมือเอาไว้สร้างตารางนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องมือเอาไว้ view หรือว่าดูตารางของเรานะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ routine group นะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ relationship ต่างๆนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นเส้นต่างๆ มี 5 ตัวตามนี้นะครับ ก็ตัวแรกนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นเส้นประนะครับกับตัวที่ 2 นะครับ ตัวแรกนี้ก็คือ one to one non identifying relationship นะครับ แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือ non identifying relationship เนี่ยก็คือจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ระบุนะครับผม นี่ก็จะเป็น one to one one to many นะครับ ความสัมพันธ์แบบไม่ได้ระบุนะฮะ ต่อไปนะครับก็คือจะเป็น one to one ที่จะเป็นความสัมพันธ์แบบระบุนะครับ แล้วก็ one to many นะครับ ความสัมพันธ์แบบระบุนะครับ ก็คือ identifying relationship นะครับ จากนั้นตัวต่อไปก็คือความสัมพันธ์แบบระบุที่เป็นแบบ many to many นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับทุกคนก็คือจะเป็นเครื่องมือที่เราเอาไว้ใช้วางความสัมพันธ์ของคอลัมน์ที่มีอยู่นะครับผมประมาณนี้นะครับ อ่ะหลักๆ เครื่องมือที่เขาให้เรามานะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างตารางกันแล้วนะครับ ทุกคนก็อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนมาเลือกที่เครื่องมือตัวนี้นะฮะนี่นะครับ ก็ new table นะครับคลิกไปนะครับ แล้วทุกคนสามารถกดคลิกไปที่พื้นที่ว่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมคลิกไปอ่ะเราก็จะได้ตารางมานะครับ ทุกคนสามารถที่จะดับเบิลคลิกได้นะครับ พอทุกคนดับเบิลคลิกเนี่ยก็จะเห็นว่านะฮะมันจะมีข้อมูลตรงเนี้ยให้เราใส่ได้นะครับ ก็ตารางแรกเนี่ยก็จะเป็นชื่อว่า book นะครับจะเป็นตารางที่เราเอาไว้เก็บข้อมูลหนังสือนะครับผมโอเค ก็ตั้งชื่อนะครับ จากนั้นให้ทุกคนเนี่ยมาคลิกตรงนี้นะครับ ซึ่งคอลัมน์ที่เราจะมีเนี่ยก็คือตัวแรกนะครับจะเป็น ID นะครับแน่นอนว่าเราจะต้องมี ID ของหนังสือนะครับ ก็ ID เนี่ย data type ชนิดของข้อมูลก็จะเป็น int นะครับ แล้วก็จะเป็น primary key นะครับ เป็น not null นะฮะ แล้วก็มาติ๊กที่ auto increment ด้วยนะครับผมตามนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับคอลัมน์ตัวต่อไปนะครับก็คือเดี๋ยวให้ทุกคนดับเบิลคลิกได้นะครับในการเปลี่ยนชื่อนะฮะ ก็จะเป็น ISBN นะฮะ ซึ่ง ISBN เนี่ยคืออะไรนะครับ ก็คือมันจะเป็นชื่อย่อมาจาก International Standard Book Number นะครับ หรือแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือจะเป็นตัวเลขหนังสือมาตรฐานสากลนะครับผม หรือว่าหมายเลขที่มันจะเป็นของหนังสือนั้นๆนะฮะ อ่ะก็จะต้องมีนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นวาชานะครับ จากนั้นผมจะกำหนดให้มันเป็น unique ด้วย เพราะว่าตัวเลขของหนังสือเนี่ยผมต้องการให้มันเป็น unique นะฮะ ตรงนี้ถ้ากดไม่ได้ก็มาติ๊กที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็ติ๊กตรง not null ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับมาดูคอลัมน์ต่อไป ก็คอลัมน์นี้จะเป็น publisher นะครับผม ซึ่ง publisher นี้ก็คือจะเป็นสำนักพิมพ์นะครับ สำนักพิมพ์เนี่ยผมจะใช้เป็น int นะครับ โอเค แล้วก็เราจะกำหนดตรงเนี้ยให้มันเป็น foreign key นะครับผม โอเค จากนั้นส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็จะเป็น author นะครับ หรือว่านักเขียนนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะใช้เป็น integer เหมือนกันนะครับ โอเค หรือว่า int นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น foreign key ด้วยนะครับ เดี๋ยวติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ not null นะฮะ จากนั้นตัวต่อไปนะครับทุกคนก็คือจะเป็น total underscore pages นะครับ หรือว่าจำนวนหน้าทั้งหมดของหนังสือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น int นะครับ แล้วก็ not null นะฮะ จากนั้นตัวต่อไปนะครับก็คือจะเป็น publication underscore year นะฮะ ก็คือจะเป็นปีที่ถูกเผยแพร่นะครับผม หรือว่าปีที่ผลิตนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็จะเลือกเป็น year นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนหาคำว่า year โอเค นี่นะฮะ จะเป็นตัวนี้ก็ติ๊กไป แล้วก็กำหนดเป็นเลข4นะครับตรงนี้ และให้ทุกคนติ๊กที่ not null ด้วยนะครับ โอเค จากนั้นสุดท้ายนะครับทุกคนนั่นก็คือ title นะครับ Title ก็จะเป็นชื่อของหนังสือนั่นเองนะครับผม โอเค หนังสือทุกหนังสือเนี่ยก็จะมี title ของมันนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เป็น varchar นะครับผม varchar ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะ double click ไปแล้วก็เปลี่ยนเป็น 255 นะครับ แล้วก็ติ๊กไปที่ not null ด้วยนะครับ โอเค นี่นะครับทุกคนก็จะเห็นว่าตอนเนี้ยเราได้มาตารางหนึ่งแล้วนะครับ นั่นก็คือตาราง book นั่นเองนะครับ ก็จะมีข้อมูลตามนี้เลยนะฮะ จากนั้นนะครับมาสร้างตารางตัวต่อไปครับ ก็เหมือนเดิมครับ มาคลิกที่ไอคอนตารางตัวนี้ แล้วก็คลิกที่พื้นที่ว่างตัวนี้ฮะจากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะฮะ ตรงนี้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นตารางชื่อว่า author นะครับ ก็คือนักเขียนนะครับผม โอเค ซึ่งตาราง author เนี่ยก็จะมี ID แล้วก็มี first name กับ last name นะครับ ก็มาแก้ไขคอลัมน์เลย ดับเบิลคลิกนะครับ ตัวนี้จะเป็น ID นะฮะ ID ก็จะเป็น int นะครับ ก็จะติ๊กนะครับในส่วนของprimary key not null นะครับ เป็น auto increment นะครับผม ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นต่อไปก็คือจะเป็น first name นะครับ First name ก็จะเป็น varchar 45 นะครับ แล้วก็ติ๊กprimary key ออกนะครับ ติ๊กเป็น not null นะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็น last name ก็ last underscore name นะครับ ก็จะเป็น varchar นะครับ ติ๊กเป็น not null ด้วยนะครับ ตามนี้ฮะ ตารางตัวที่ 2 นะครับ จากนั้นมาดูตารางตัวสุดท้ายครับ ก็เหมือนเดิมครับ คลิกมาที่ไอคอนนี้ แล้วก็คลิกมาที่พื้นที่ว่างตรงนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ table นะครับ แล้วก็ผมจะใช้ชื่อตารางนี้ว่า publisher นะครับ publisher คืออะไรฮะ ก็คือจะเป็นสำนักพิมพ์นั่นเองนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มาสร้างคอลัมน์กันนะครับ publisher เนี่ยก็จะมี ID นะครับผม มี ID นะครับ data type ก็จะเป็น int นะครับ เป็น primary key not null แล้วก็ auto increment นะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นชื่อนะครับ ชื่อของ publisher นะครับ หรือว่าชื่อของสำนักพิมพ์นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น varchar นะครับ แล้วก็ติ๊กไปที่ not null ด้วยนะครับ ตามนี้ครับทุกคนก็เดี๋ยวมาเช็คความเรียบร้อยนะครับ ดับเบิลคลิกมาดูนะครับที่ author นะครับ โอเคนะครับ primary key not null auto increment นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้นะครับทำการสร้างตารางมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมีการกำหนดนะครับความสัมพันธ์ระหว่าง entity ทั้ง 3 ตัวนี้ ก็คือตรงนี้นะครับความสัมพันธ์ระหว่าง book นะฮะตาราง book กับ author เนี่ยมันจะต้องเป็นความสัมพันธ์แบบ many to many เพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้เขียนคนหนึ่งเนี่ยก็คือสามารถมีหนังสือได้หลายเล่มใช่ไหมฮะ ก็คือเขียนหนังสือได้หลายเล่ม แล้วก็หนังสือ ก็สามารถที่จะมีผู้เขียนได้หลายคนเช่นกันใช่ไหมครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นความสัมพันธ์ของหนังสือนะครับกับ publisher ตรงเนี้ยนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยก็คือจะเป็นความสัมพันธ์แบบ one to many นะครับ เพราะว่าก็คือหนังสือเนี่ยจะสามารถที่จะมีสำนักพิมพ์เพียงแค่ 1 สำนักพิมพ์ใช่ไหมครับ แต่ว่าในส่วนของ publisher หรือว่าสำนักพิมพ์เนี่ยก็คือสามารถที่จะมีหนังสือได้หลายเล่มนั่นเองได้หลายหนังสือนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของความสัมพันธ์นะครับทุกคน ทีนี้นะครับก็มาดูว่าเราจะใช้เส้นความสัมพันธ์ตัวไหนนะครับ ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับ เราจะมาทำตัวแรกก่อนเลยก็คือจะเป็นในส่วนของความสัมพันธ์ของตาราง book กับ author ใช่ไหมครับ ก็คือที่ผมบอกไปหนังสือเนี่ยสามารถที่จะมีผู้เขียนได้หลายคน แล้วก็ผู้เขียนเนี่ยสามารถที่จะมีหนังสือได้หลายคนใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ไอ้ตรงนี้ก็คือจะเป็น many to many นะครับเดี๋ยวผมจะแยกสักนิดหนึ่งเพราะว่าหลังจากที่เราเนี่ยมีการใช้เส้นตัวนี้นะครับ ความสัมพันธ์ many to many เนี่ยมันจะมี bridging table หรือว่าเป็น table ที่เอาไว้สำหรับการเชื่อมความสัมพันธ์เข้าด้วยกันนะครับ ปรากฏขึ้นมานะครับ ไอตัว MySQL Workbench เนี่ยเขาจะสร้างขึ้นมาให้เราอัตโนมัตินะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกไปที่ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็มาคลิกที่หนังสือนะครับ คลิกที่ตารางหนังสือที่หนึ่งโอเค แล้วก็ให้ทุกคนมาคลิกที่ author ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีไอตัว bridging table เนี่ยปรากฏขึ้นมาเหมือนกับเป็นตารางที่เอาไว้เชื่อมความสัมพันธ์นะครับ table book กับ table author นะครับ เพราะว่าอะไร อย่างที่ผมบอกว่าหนังสือเนี่ยหนึ่งเล่มสามารถมีผู้เขียนได้หลายคนใช่ไหมฮะ แล้วก็ผู้เขียนสามารถที่จะมีหนังสือได้หลายเล่มนะครับผม ตามนี้เลยเห็นไหมมันก็จะมีเป็น bridging table ตามนี้ฮะ ความสัมพันธ์ที่มันอ้างถึงกันก็คือจะเป็นในส่วนของ book ID กับ author ID นะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยจะเป็นในส่วนของความสัมพันธ์ของ book ใช่ไหมครับกับ publisher เพราะว่าbook เนี่ยสามารถที่จะมี publisher ได้ 1 publisher หรือว่า 1 สำนักพิมพ์ใช่ไหมฮะ แต่ว่า 1 สำนักพิมพ์เนี่ยสามารถที่จะมีหนังสือได้หลายเล่มนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เราจะใช้ความสัมพันธ์แบบ one to many นั่นเองนะครับ ก็มาเลือกที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ เราจะใช้เป็นตัวนี้ฮะ ก็คือจะเป็น non identifying relationship นะครับone to many นะครับ คลิกไปนะครับ ก็ตรงนี้เราจะคลิกไปที่หนังสือก่อนนะครับผม แล้วก็มาคลิกที่ publisher นะครับปึ๊บ ทุกคนก็จะเห็นว่าเส้นลักษณะความสัมพันธ์เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ 1 publisher นะครับ สามารถมีหนังสือได้หลายเล่ม ก็สังเกตจาก สามขีดตรงนี้ครับ จะหมายถึงว่า many หรือว่าหลายตัวนะครับ ส่วนไอ้ขีดขีดตรงเนี้ยมันจะหมายถึง 1 นั่นเองนะครับผม ตามนี้เลยนะครับทุกคน ตอนนี้เราได้ตารางมาแล้วนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปคืออะไร ส่วนต่อไปเนี่ยก็คือเราจะมาทำการ forward engineer โดยการใช้ MySQL Workbench นั่นเองนะครับ ก็คือหลังจากที่เราเนี่ยมีการสร้างฐานข้อมูลแบบที่เราเห็นภาพแล้ว ก็คือเป็น Visual Database Model นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมาแล้ว เราสามารถที่จะ transform มันหรือว่าเปลี่ยนมันไปเป็น physical database ได้ก็คือเป็นฐานข้อมูลที่เราเนี่ยสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นแค่ภาพใช่ไหมที่เราเห็นภาพนะครับ ซึ่งกระบวนการเนี่ยมันก็จะถูกเรียกว่า forward engineering นั่นเองนะครับ ก็คือเวลาที่เรามีการทำ forward engineering เนี่ย เราจะได้ SQL code มานะครับ เขาจะ generate มาให้เรา แล้วก็จะถูกประมวลผลไปที่เซิร์ฟเวอร์ MySQL ที่เป็นเป้าหมายที่เราชี้ไปนะครับ ซึ่งตรงนี้แน่นอนว่ามันจะทำให้มันง่ายกว่าการที่เราไปเขียนโค้ดเองนะครับ โอเค วิธีการก็คือนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนมาที่เมนู database นะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ forward engineer นะฮะ คลิกไปเลย โอเค หลังจากคลิกไปเนี่ย มันก็จะขึ้นนะครับ หน้าต่างตรงนี้มานะฮะ ก็ตรงนี้ให้ทุกคนเนี่ยเลือกไปที่ stored connection นะครับ ก็เราสามารถเลือก connection ได้เห็นไหมว่าเราจะใช้เป็นตัวไหน จริงๆ เนี่ยมันก็คือตัวเดียวกันนะ <laughs> นะครับ ผมจะเลือกเป็น connection 1แล้วกันนะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาเนาะนะฮะ โอเค standard TCP IP ก็ตามนี้นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของ parameters นะครับ ก็ตามนี้เลย hostname port root นะฮะ ก็ไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนแปลงครับ ก็ให้ทุกคนกด continue ไปเลยปุ๊บนะฮะ จากนั้นพอมาที่หน้านี้นะครับ ก็ทุกคนไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ตรงนี้ใช้เป็นค่า default เริ่มต้นตามนี้เลยนะครับ กด continue ไปปุ๊บ ทีนี้เขาก็จะให้เราใส่รหัสของ MySQL Server ของเรานะครับ ก็ถ้าใครใช้เป็น MAMP ก็ใส่เป็น root ไปนะครับ ก็กดโอเคไป จากนั้นนะครับ มันก็จะติ๊กไปที่ตัวนี้ใช่ไหมนะครับ export MySQL table objects ก็ตรงนี้ทุกคนสามารถกด continue ไปครั้งได้เลยนะครับ ทีนี้พอกดเห็นไหมว่ามันก็จะมีโค้ดนะฮะที่เขาจะสร้างมาให้เราแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งเราไม่ต้องเขียนเอง คือมันสะดวกสบายมากๆนะครับ เห็นป่ะ มันก็จะมีตารางที่เราสร้างขึ้นมาเห็นไหมตามนี้เลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้ทุกคนก็สามารถที่จะ save to file ได้นะครับ อย่างเช่นผมกด save to file ไป แล้วก็ save ไปที่ desktop นะ ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น book_db อะไรเงี้ย กด save ไป หรือเราจะ copy to clipboard ก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยกด continue ไปปุ๊บ แล้วก็ใส่รหัสผ่านอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเค กดโอเคไปนะครับ ตรงนี้มันก็จะทำการเห็นไหมนะครับว่า connect to DBMS ก็คือ Database Management System นะครับ แล้วก็ทำการประมวลผล forward engineered script นะครับ read back changes made by server save synchronization state นะครับ operation has completed with errors please see logs for details นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมมาดูก่อนว่ามันมีอะไรผิดพลาดนะครับผม ก็ถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยก็จะต้องอ่านข้อมูลนะครับว่ามันเกิดอะไร executing SQL script in server error โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมขอกด close ไปนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันมีอะไรผิดพลาดนะครับตรงนี้ โอเค ตรงนี้ผมคิดว่าที่มันแจ้ง error เมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวลองมา forward engineer ใหม่นะฮะ continue ไปใส่ root ไปนะครับ แล้วก็ continue ไปนะฮะ ที่มันแจ้งเมื่อกี้ผมรู้สึกเหมือนผมจะสังเกตเห็นไอตัวเนี้ย visible เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คว่ามันมีตรงไหนบ้าง อ่ะ มี visible visible 2 ตัว 3 4 นะฮะ โอเค ลองกด continue ไปนะครับ ตรงเนี้ยมันจะขึ้น error ตามนี้นะครับทุกคน ก็คือ ด้านบนนะครับ เขาจะแจ้งว่า version for the right syntax น่าจะผิดที่ syntax visible นะ ตามที่คิดนะฮะ เดี๋ยวลองนะ ลองลบออกนะครับ ลองลบ visible ออกไปนะครับ ถ้าทุกคนติดปัญหาเหมือนผมเนี่ยก็ลองดูนะฮะ โอเค กด continue ใหม่ดู เรียบร้อยนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่าตอนเนี้ยเราสามารถที่จะforward engineer นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองกด close ไปปุ๊บ โอเค ทีนี้หลังจากที่เราforward engineer นะครับ ในการที่เราจะดูฐานข้อมูลที่เราสร้างบน MySQL Workbench เนี่ย ก็ให้ทุกคนนะครับ กลับไปที่ตัวนี้เลย มาที่ database นะครับ แล้วก็มาที่ connect to database นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเลือก connection นะตามนี้เลยนะครับผม จากนั้นก็กดโอเคไป ก็จะเป็นตัวนี้นะครับทุกคนชื่อฐานข้อมูลที่เราสร้างเนี่ย mydb นะฮะ ลองมาดูตารางเห็นไหมนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ author book book has author นะครับ แล้วก็ publisher นะครับ สามารถมาดูข้อมูลต่างๆได้เห็นไหมฮะ กดตัวนี้ได้ โอเค ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับ จากนั้นเนี่ยลองมาดูที่ php myadmin นะครับ ให้ทุกคนลอง refresh นะครับทุกคนจะเห็นว่าจะมีฐานข้อมูล mydb เพิ่มมาแล้วเห็นไหมก็จะมีตารางตามนี้เลยนะครับผม โอเคนะฮะ จากนั้นเนี่ยก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ forward engineer นะครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการ reverse engineer ด้วย MySQL Workbench กันนะครับ reverse engineer คืออะไรนะครับ ก็คือ reverse engineer เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะดูฐานข้อมูลที่มีอยู่ในมุมมองที่ดีขึ้น หรือว่าง่ายขึ้นได้แทนที่เราจะดูในรูปแบบเนี้ยนะครับผม ก็พูดง่ายๆว่าเราจะเอาตัว physical database เนี่ยที่เราทำการ forward engineer เนี่ยแปลงกลับให้มันกลายเป็น ER diagram นั่นเองนะครับที่เราใช้ก่อนที่เราจะ forward engineer นะฮะซึ่งวิธีเนี้ยก็คือจะเรียกว่า reverse engineer นะครับที่เป็นการ reverse engineer ฐานข้อมูลที่ถูกสร้างขึ้นก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับทีนี้มาดูวิธีการว่าทำยังไงนะครับก็ทำกลับกันเลยเมื่อกี้เนี่ยเราแปลงจาก ER diagram มาเป็น physical database ใช่ไหมครับที่เราสามารถใช้งานได้ โดยการใช้ forward engineer แต่ทีเนี้ยเราจะ reverse engineer นะครับก็คือแปลงจาก physical database ให้เป็น ER diagram เหมือนเดิมนะครับก็มาที่เมนู database เลยแล้วก็มาเลือกที่ reverse engineer นะครับเหมือนเดิมครับก็เลือก connection ตามนี้เลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรกด continue ไป ก็ใส่รหัสผ่านนะครับปึ๊บกด continue ไปทีเนี้ยเขาก็จะมีให้เราเลือกฐานข้อมูลเห็นไหมผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้เลยนะครับตัวที่เราสร้างเมื่อกี้นี้นะครับ mydb เนี่ยนะครับโอเคกด continue ไปนะฮะแล้วก็ continue ไปแล้วก็ execute ไปเสร็จเรียบร้อยครับกด continue ไปอีกครั้งหนึ่งกด close ไปเห็นไหมนะครับหลังจากที่เราทำการ reverse engineer ก็จะได้จากฐานข้อมูลที่เป็น physical database เนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นลักษณะของ ER diagram ที่เราสามารถบันทึกเป็นรูปภาพก็ได้ บันทึกเป็นโค้ดก็ได้ บันทึกเป็น PDF ก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ เพื่อเอาไปใช้งานต่อนะครับทีนี้มาดูว่าเราจะทำยังไงก็ง่ายๆครับ มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่export ได้เลยนะครับเนี่ยทุกคนจะ ทำการ forward engineer ก็คือสร้างเป็น SQL script ก็ได้เหมือนเมื่อกี้ที่พาทำนะครับ หรือทุกคนจะเซฟเป็น PNG ก็ได้ ก็คือเป็นรูปภาพเนี่ยนะครับ ตามนี้เลยอ่ะ ลองเซฟเป็น PNG นะ เดี๋ยวผมขอวางให้มัน ดูสวยงามนิดนึงนะครับ ดับเบิลคลิกมาแล้วก็ผมจะวาง โอเค นี่นะฮะ ก็มาที่ไฟล์นะครับ export นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ export as PNG นะครับ สมมุติว่าทุกคนเนี่ยจะ export ให้มันเป็นรูปภาพนะครับ ก็ผมจะใช้ชื่อว่า book_db นะฮะ เซฟไปที่ desktop นะครับ กด save ไป จากนั้นก็มาดูที่ desktop นะครับ นี่นะครับทุกคนก็จะเห็นว่าเราจะมีนะครับรูปภาพ bookdb นะครับ ปรากฏขึ้นมาแล้วเห็นไหมนะครับผม โอเค ก็สามารถเซฟแบบนี้ได้นะครับ เผื่อใครต้องการเซฟเป็นรูปภาพอะไรแบบนี้นะครับ โอเคนะครับทุกคนนี่ก็คือจะเป็นวิดีโอนะครับที่พาทุกคนนะครับมาดูในเรื่องของการออกแบบฐานข้อมูลโดยการใช้ MySQL Workbench นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆนะครับสำหรับใครที่ทำงานกับฐานข้อมูลนะครับ ต้องการออกแบบฐานข้อมูล ผมก็แนะนำว่าสามารถใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับในการออกแบบฐานข้อมูลได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าเราสามารถทำได้ทั้ง forward engineer แล้วก็ reverse engineer เลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากสะดวกมากๆ อีกทั้งยังสามารถเซฟเป็นรูปภาพ และก็เป็น SQL code ได้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณ เพ็งเภา Channel นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ